นี่เป็นบทสรุปปิดตำนานสองคู่รักนักปราบผีอย่างเอ็ดและลอเรนที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วครับ หนังยังอัดแน่นไปด้วยความสยองขวัญสะดุ้งตุ้งแช่ และก็ยังกลมกล่อมไปด้วยสายสัมพันธ์ของครอบครัว และนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับ The Conjuring Last Rites ครับ
I don't know how to protect you this time.
ก็สวัสดีต้อนรับทุกคนที่กดเข้ามานะครับ กดเข้ามาฟังรีวิวคลิปของผม นี่คือช่องหนังหยองโปรเจคครับ ช่องที่เน้นพูดคุยรีวิวกันสั้นๆครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของหนังผีหนังสยองขวัญหรือหนัง horror หนังที่ออกมาในแนวทางนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบดูหนังแล้วกดเข้ามาเจอคลิปนี้โดยเฉพาะหนังสยองขวัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันไว้ด้วยนะครับก็ถือว่านี่เป็นการเดินทางที่ใช้ระยะเวลานานพอสมควรเลยครับ ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ The Conjuring ภาคแรกฉายเมื่อปี 2013 และผมเนี่ยครับก็เป็นคนหนึ่งที่รักหนังเรื่องนี้มากๆอย่างนี้ และผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้ครับมันเปิดโลกของหนังสยองขวัญให้ใครต่อหลายคนเลยด้วยความน่ากลัวของมันความสยองขวัญของมัน จากการที่ผมไปรู้จักพูดคุยกับคนอื่นที่เขาเป็นคนชื่นชอบหนังสยองขวัญด้วยกันเนี่ยในวงสนทนาเนี่ยครับก็มักจะหยิบเรื่อง The Conjuring เนี่ยครับมาพูดคุยกันเสมอ แล้วก็มีการขยายจักรวาลออกไปมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Annabelle The Nun หรือแม้แต่ภาคต่อของ The Conjuring เองนะครับ และถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะผิดหวังกับภาค 3 อย่างแรงเลย แต่พอมาถึงภาคเนี้ยพอมาถึงภาค 4 มันก็มีความรู้สึกแอบใจหายเหมือนกันนะครับ ที่การเดินทางของเอ็ดและวอร์เรนต้องจบลงจริงๆในภาคนี้ครับก็ยังคงได้ไมเคิลชาเวสครับผู้กำกับคนเดิมจากภาค 3 เนี่ยครับมารับหน้าที่ต่อเนื่องในภาคนี้ ซึ่งเอาจริงๆ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับว่าภาค 3 มันเป็นภาคที่ผมรู้สึกว่าผิดหวังที่สุดแล้วมัน drop ลงมาจาก 2 ภาคแรกแบบฮวบเลยอย่างนี้ แล้วก็เป็นภาคที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมันน้อยที่สุดในแฟรนไชส์นี้แล้วครับและหลังจากไมเคิลชาเวสแกทำภาค 3 เสร็จเนี่ยครับแกก็ไปกำกับ The Nun 2 ต่อ แต่ตอนแกทำ The Nun 2 เนี่ยกลับทำออกมาดีกว่าที่คาดครับ มันเป็นการพัฒนาการอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการพัฒนาที่ค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดเลย มีจังหวะอะไรที่มันแม่นยำมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยครับในภาคสุดท้ายของ The Conjuring เป็นภาคปิดจบตำนาน ย้อนกลับสู่จุดเริ่มต้นของจักรวาลเนี่ยครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันยังพอคาดหวังได้อยู่เฮ้ย โดยในภาคนี้ครับหยิบยกเรื่องราวอ้างอิงมาจากคดีสุดท้ายของเอ็ดและก็รอเรนนะครับ เมื่อพวกเขาเนี่ยฮะต้องไปเผชิญหน้ากับปีศาจที่เขาเคยหนีมาตลอดชีวิตนะครับ และเมื่อมันตามหาพวกเขาเจอ สิ่งที่มันมุ่งเป้าไปเนี่ยครับนั่นก็คือชีวิตของลูกสาวคนเดียวของครอบครัวนี้อย่างจูดี้ภารกิจปราบผีครั้งนี้ครับก็เลยต้องเดิมพันมากกว่าครั้งไหนๆ สิ่งที่เห็นในภาคนี้ครับหนังมีจังหวะการนำเสนอแล้วก็กลิ่นอายอะไรที่ค่อนข้างใหม่พอสมควรครับจากเดิม Conjuring ที่เราดูเนี่ยครับหนังจะเน้น 80% ไปที่ครอบครัวผู้ประสบภัย นั่นก็คือแบบครอบครัวที่เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็เจอปีศาจรังควานนะครับเราจะได้เข้าไปอยู่กับครอบครัวนี้ 80% เลยเราจะได้รู้ความสัมพันธ์ของพ่อของแม่ของพี่ของน้องไอ้ผีที่ค่อยๆคุกคามครอบครัวขึ้นเรื่อยๆเริ่มจากเล็กๆไปใหญ่ๆพ่อโดนหลอกแม่โดนหลอก น้องโดนหลอกพี่โดนหลอกโดนหลอกกันทั้งครอบครัวแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของเอ็ดแล้วก็รอเรนนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือเป็น part สืบสวนสอบสวนไขคดีไล่ผีของทั้งคู่ซึ่งก็จะเป็นสักประมาณ 20% สุดท้ายของหนัง แต่ในภาคนี้ครับผมรู้สึกว่าเขาแบ่งน้ำหนักของการเล่าเรื่องค่อนข้างที่จะ 50% นั่นก็คือ 50% แรกเจาะลึกไปที่ครอบครัวสเมิลครับครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่โดนปีศาจคุกคามในภาคนี้นะฮะส่วนอีก 50% เนี่ยครับก็ไปเล่าเรื่องทางฝั่งชีวิตปกติชีวิตครอบครัวของครอบครัววอร์เรนบ้างในวันที่จูดี้นี่ครับลูกสาวคนเดียวของเอ็ดแล้วก็ลอเรนโตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว เราจะได้เห็นอิริยาบถแล้วก็แง่มุมของทั้งคู่ของทั้งเอ็ดแล้วก็ลอเรนที่ไม่ใช่แค่นักปีศาจวิทยาว่าสืบสวนสอบสวนไขคดีผีอย่างเดียวฮะถ้าเราพูดถึง The Conjuring เนี่ยครับทุกคนอาจจะคิดถึงงานสยองขวัญที่รสชาติแปลกใหม่ หรือจังหวะการหลอกผีที่มัน create ขึ้นเรื่อยๆทุกภาคแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของหนังเรื่องนี้แล้วมันทำได้ดีมาตลอดทุกภาคเลยครับนั่นก็คือการปูความสัมพันธ์ครับของเอ็ดแล้วก็ลอเรนที่ถูกปูมาตั้งแต่ภาคแรกยันจนภาคล่าสุดเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่นแน่นแฟ้นแล้วก็ผมว่าชอบความสัมพันธ์ของคู่นี้มากๆเลยและในการที่หนังภาคล่าสุดเนี่ยครับเลือกที่จะย้อนกลับไปโฟกัสเรื่องราวของคู่นี้มากขึ้นก็เป็นบทส่งท้ายที่งดงามมากๆเช่นเดียวกันครับและในหนังภาคนี้นอกจากเอ็ดแล้วก็รอเรนที่มีบทบาทเป็นตัวหลักแล้วเนี่ยครับยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกเพิ่มบทบาทขึ้นมาในภาคนี้นั่นก็คือจูดี้นั่นเองครับนั่นก็คือลูกสาวของเอ็ดกับรอเรนที่เราเห็นกันตั้งแต่ The Conjuring ภาคแรกครับเราจะเห็นเด็กน้อยตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยๆเลยใน Annabelle Come Home นะฮะ จนมาถึงตอนนี้ เธอเติบโตเป็นสาวแล้วในภาคนี้แล้วเราก็จะได้ รู้ลึกถึงเรื่องราวของตัวละครนี้มากขึ้นว่าเกิดเหตุการณ์อะไรก่อนที่เธอจะเกิดมา รวมถึงการที่เธอเกิดมาและเติบโตขึ้นมา เธอไม่ได้เติบโตมาอย่างคนปกตินะครับ เธอยังเติบโตมาพร้อมกับญาณวิเศษ ที่เหมือนกับลอเรนแม่ของเธอนั่นเองครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แฟน Conjuring อ่ะอยากจะเห็นนั่นก็คือเห็นไอ้เจ้าหนูจูดี้เนี่ยครับเติบโตมาแล้วในวันนี้เธอสามารถยืนหยัด อยู่เคียงข้างพ่อกับแม่ของเธอได้แล้ว และที่สำคัญตัวละครของเธอจะเป็น key หลักของภาคนี้ด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่าแม้เรื่องราวของเอ็ดกับลอเรนจะถูกปิดจบลงในภาคนี้ มันยังมีช่องว่างให้ตัวละครจูดี้เนี่ยครับสามารถไปต่อในจักรวาล Conjuring นี้ได้อยู่นะฮะคือในหนังภาคนี้ถ้าพูดกันตามตรงในวิสัยของแฟนคลับหนังเรื่องนี้ผมก็ยังบอกว่าหนังเรื่องนี้สนุกอยู่ แต่จริงๆแล้วอะครับผมมองเห็นว่าปัญหาในหนังเรื่องนี้ในหนังภาคนี้จริงๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการดำเนินเนื้อเรื่อง เรียกได้ว่าเยอะเลยแหละครับ คือด้วยความที่หนังมันเวทเล่าเรื่อง 50-50 อย่างที่ผมบอกอะมันก็จะมีการตัดสลับไปมาระหว่างครอบครัวสโมลที่โดนปีศาจคุกคามกับครอบครัววอร์เรนที่จะต้องรับมือกับโทนี่ที่เป็นแฟนของจูดี้ที่จะมาขอจูดี้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยหนังก็จะตัดสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยความที่ความตึงเครียดของทั้งสองสถานการณ์เนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยอะ อีกฝั่งครอบครัวนึงนี่คือแบบโหโดนผีคุกคามมากขึ้นเรื่อยๆหนักข้อขึ้นเรื่อยๆทุกวันกับอีกครอบครัวนึงก็จะเป็นเน้นที่ไลฟ์สไตล์ชิลๆปัญหาครอบครัวงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งกันอะไรอย่างเงี้ย และกว่าที่เรื่องราวของทั้งสองเส้นเรื่องเนี่ยของสองครอบครัวเนี่ยจะมาบรรจบกันมันก็เรียกได้ว่ามันช่วงท้ายแล้วอะครับ เรามีเวลาให้เอ็ดกับลอเรนเนี่ยไขคดีแค่แป๊บเดียวจริงๆแล้วหนังก็ตัดเข้าสู่ไคลแม็กซ์ไล่ผีเลยซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าสิ่งที่มันจะลดทอนหายไปอะครับคือความเข้มข้นของผีในเรื่องก็คือถ้าสมมติว่าใครที่เป็นคนที่ชอบผีหนักๆที่คาดหวังว่าแบบมันจะต้องออกมาแบบตัดหนังตัดชึบเป็นกลางคืนปุ๊บเจอผีแน่นอนผีแม่งใส่แน่นอนในภาคเนี้ยไอ้ part ที่มันเป็นการหลอกผีในบ้านเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามัน drop หายไปแต่แล้วก็มีบางส่วนที่ผมรู้สึกว่าบางทีเส้นเรื่องของครอบครัว วอร์เรนนะครับมันก็ดูมันจำเป็นจริงเหรอที่จะมาเล่าในภาคนี้หรือควรที่จะให้น้ำหนักในการเล่ามันมากเท่านี้ครับในมุมกลับกันครับผมก็มองว่าภาคนี้มันเป็นภาคที่ค่อนข้างที่จะย่อยง่ายครับแล้วก็ดูรู้สึกว่าเป็นภาคที่ผ่อนคลายที่สุดในแฟรนไชส์นี้แล้วนะฮะแม้การดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยครับมันยังมีปัญหาอยู่แล้วมันค่อนข้างที่จะปูเรื่องนานพอสมควรนะฮะแต่พอหนังตัดชึบเข้าไคลแม็กซ์แล้วเป็นอะไรที่โอ้โหก็ยังคงความบันเทิงไว้ตามสไตล์แหละครับผมรู้สึกว่าผม enjoy กับช่วงสุดท้ายของหนังมากๆเลยมันมีทั้งความตรึงเครียดความระทึกขวัญ สถานการณ์ที่ถูกใส่เข้ามาบีบคั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังคงทำให้แบบหัวใจยังสูบฉีดเลือดเต้นแรงเร็วได้อยู่ครับส่วนในด้านงานสยองขวัญนะครับก็ยังไม่ได้เข้มข้นมากเท่ากับภาค1ภาค2แต่ผมว่างานสยองขวัญดูดีกว่าภาค3เยอะพอสมควรครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามายกระดับในภาคนี้นะครับนั่นก็คือจังหวะระทึกขวัญจังหวะไล่ล่าหรือจังหวะที่ประเคนเลือดให้คนดูนะครับที่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีรวมถึง ผีในภาคนี้แม้จะไม่ได้จัดเต็มแบบโผล่ตลอดแบบทุก10นาที20นาทีอะไรขนาดนั้นแต่การโผล่มาแต่ละทีของไอ้ผีในหนังภาคนี้มันโผล่มาแบบโต้งๆเป็นๆให้เห็นกลางวันแสกๆกันเลยมันไม่ต้องมาผุบๆโผล่ๆหรือมัวแต่ทำของตกเปิดประตูเอ๊ะเล่นกับความมืดอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนจังหวะการวางเฟรมล่อหลอกมันมีการดีไซน์ที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่แพนกล้องไปแพนกล้องมา มันยังมีความแบบเล่นกับเงาเล่นกับแสงไฟข้างนอกสาดกระทบวู้เข้ามามันยังมีการ create ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังโอเคกว่าที่ออกมาตรงๆทื่อๆแบบภาค3นะครับทางด้านนักแสดงครับแพทริกวิลสันแล้วก็เวราเฟมิกาที่แม้จะรับบทนี้มายาวนาน12ปีแล้วเนี่ยครับ แต่ทั้งเอ็ดแล้วก็รอเรนที่เรายังเห็นอยู่ในจอบ้างเนี้ยก็ยังละเอียดอ่อนแล้วก็เต็มไปด้วยหัวจิตหัวใจครับซึ่ง ผมดู The Conjuring มาทุกภาคเนี่ยผมจะมีความรู้สึกหนึ่งเลยว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเอ็ดกับวอร์เรนเนี่ยเขารักกันมากๆเลยครับคือพลังการแสดงของทั้งคู่มันแบบส่งออกมาจนถึงคนดูได้ขนาดนั้นเลยแล้วพอยิ่งมาดูภาคเนี้ยผมก็รู้สึกว่าผมอินไปกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่อะแล้วผมรักครอบครัววอร์เรนมากๆจริงๆนะครับมันจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือแปลกใหม่ระดับปรากฏการณ์เหมือนที่ภาคแรกเคยทำไว้ครับผมว่าภาคนี้มันเป็นเหมือนจดหมายรักฉบับสุดท้ายต่อแฟนๆ Conjuring ทุกคนนะครับในช่วงท้ายเราจะเห็นคนที่เคยมีบทบาทสำคัญต่างๆนานาต่อแฟรนไชส์นี้โผล่หน้ามาเป็น cameo กันให้หายคิดถึงนะครับเหมือนเรามาร่วมเฉลิมฉลองครั้งสุดท้ายเพื่อรำลึกถึงผลงานแล้วก็ชีวิตการทำงานของทั้งคู่ผมรู้สึกอย่างนั้นฮะสุดท้ายใครที่ไปดูมาแล้วนะครับลองไล่ลำดับให้ผมไปกับผมพร้อมๆกันเนี่ยครับว่าใน The Conjuring ทั้ง4ภาคเนี่ยคุณชอบภาคไหนมากที่สุดเรียงลำดับลงมาเลยคือถ้าเป็นผมเนี่ยครับผมให้ The Conjuring ภาค2มาที่1แล้วก็ให้ภาค1เนี่ยมาที่2ส่วนในภาค4เนี่ยครับอยู่ลำดับ3ส่วนในภาค3นี่น่าจะอยู่ลำดับท้ายสุดแบบว่าขุดลงไปได้ผมอยากขุดเป็นเก็บไว้ใต้ดินเลยนะฮะ คือถ้าคุณเนี่ยครับไปดูมาแล้วลองเรียงลำดับมาว่า The Conjuring ภาคไหนเป็นที่สุดสำหรับคุณครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยฮะส่วนใครมีอะไรอยากเพิ่มเติมประเด็นไหนหรือผมตกหล่นตรงไหนไปก็ขออภัยมาณที่นี้สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไปกับหนังหยองโปรเจกต์ครับ